รัดจะเคิมแม่แบบที่ว่าให้มันเละให้มันอันนี้ก่อนให้มันเหลียงก่อน
โอ้ย สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คน <laughs> เอาเลี้ยงอันเลี้ยงอันบ่เลี้ยงนี่ล่ะค่ะ คนละกินเมียงด้วยค่ะกินเมียงกินเมียงค่ะ
กินปลาค่ะกินปลา
กินเมียงอีหยังบ่มีหอดบักแข้งพี่น้อง
เมียงผักนะไม่ใช่เมียงนะนะเมียงผัก
กูพอกิน
โอเคฟัง
ปวดฟัน
โอ้โห
กินคำเล็กไงพี่ไม่ควร
อ่า
เคี้ยวไม่ทัน
เอาดอกไม้สวยๆมาฝากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย ไอ้ลูกชาย แม่ลืมเลย กินอะไรน่ะ มานี่มาเร็วๆ ไอ้หนู กินอะไร โซโล่
ไม่ให้กินข้าวนะไปหากินเลย
หากินเองเลยก็
งามบ่คะ
เบนป้าว่าผ่อน ผ่อนเบอร์หนึ่ง
เพื่อนๆมากิน
กระเด็นไปหนาด้วยของเรา
เมียงพี่น้องเมียงอยู่บ้าน
กระเด็นแล้ว มันกระเด็นใส่ส่งหนูไปหาสินมาหนู
ดอก
จอกใหญ่นะ
บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ
อีหยัง
สองพอนะ
จักดอกอีหยังจำบ่ได้
ดอกดาวเลี้ยงมันอยู่สวีเดนโดนเนาะโอ้ยเงือดไหลาย
ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองมันไอเป็นสีนี่เด้อพี่น้องมันบ่แม่นสีคือบ้านเฮานะ
กุ้งแกได้
โซโล่
หนูบอกว่าดีนะมันขายเอง
ไอ้แดงให้นักก็เจ้าพี่น้อง
พูดแต่มันก็เพิ่นก็เริ่มเป็นเลยอะไรพี่เบนซ์น่ะหูหนวกอ่ะเออ
โซโล่อย่าไปไกลนะ เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ยอันเฮาก็บ่หนวกปันโตตะกี้ผีตะผัว
หมาป่าหน่อยเด้อพี่น้องหมาป่า <laughs> หมาป่าหน่อย
พี่แม่หนูเนาะหูหนวกพี่ว่าเพิ่นว่าก็เจ้าของเว้า
สวัสดีครับ ผมชื่อโชโล่นะครับ
หูมันฟังเสียงไง หูไม่ได้ยินอยู่แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินนะมันได้ยินแต่มันฟังเสียง
โอ้ยแมงวัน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 ค่ะ มีปลานิ่นน้ำค่ะ พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายค่ะ
มีกุ้งน้ำค่ะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อค่ะ
กุ้งอยู่ในกระโปรงนี่
แซ่บบ่แดง
แซ่บจ้า
นี่ค่ะกุ้ง
นี่ค่ะ
เบิ่งไหนค่ะ
กินทั้งสี่ป่ะเนี่ย
โอ้
ตาย่างเนี่ย
ย กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ตา
ตัว ปิ่งกับปิ่งนะคะมื้อนี้กิน
นางย่าง
ผักไส้กับมีค่ะผักไส้กับมี
มื้อนี้ไปเกาหลีค่ะ บินตรงเกาหลีนะคะมื้อนี้
ที่ไปเกาหลี
จักมันเกาหลีจักแม่นหยังเทิงอันน้ำเทิงอันกุ้งแช่น้ำปลาเทิงปลานิ่น
มีด้วยเหล้าด้วย
น้ำ น้ำแตงโม
น้ำแตงโมว่าซั่นวะ
เกาหลีฝน
น้ำแตงโม
น้ำแตงโมว่าซั่น
น้ำแตงโม
ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
น้ำแตงโมแซ่บหลาย
สุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะ โอ้ย สุขสันต์วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
แมง
คนละพักพักอยู่
แมงวันนี่หยังคือหลายเลย
พักอยู่ในสวนนี่แหละเด้อ
ยิ่งอย่างเงี้ยมาอยู่สวีเดนก็ยัง
ยิ่งมา
เอาหมาเขาไปใส่อีกล่ะ อ๋อ
นั่งหาเด้อหมาผู้ใด พอมาหกยา
กลัวสิถิ่มปลากระย้อนหมาเสียนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไหนไปอยู่ไหนละ
ใส่
หาอะไรกินแล้ว
ใส่ล่ะโซโล่คอม คอมเด้อ
ดูกลัวแม่ว่ามัน ของพี่ไม่นะยิ่งว่ามันก็
โซโลคอม
สู้เลยใช่ไหม
โซโลติตาฮะ
ของไอ้รัฐมันโกรธเด้อน้อยใจ
คอมเด้อ โซโลโซโลคอม
เอาต้นไม้
ติตาฮะ
ภาพแล้วกันนั่นไหมพี่บัตร
แล้วก็หนีเลยอ่ะไม่ให้แดกเอาอ่ะ
Kom nu. Inte nära vägen.
ไม่อยากจะโมโหให้หมานะ
มาเลย
ว้ารักหมาวันนี้
Komมา titta mamma. Kom till Solo. Titta mamma här. ดูผักสวนครัวคนไทยเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็มีผักอีตูนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อผักอีตูค่ะผักอีตู บักเขือบักพริกบ่รู้ว่าสิได้กินหน่วยบ่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่า บักพริกค่อยก็กำลังเป็นหน่วยเด้อค่ะเด้อเด้อเด้อ ดอกโป๊ยเซียนสีขาวเด้อค่ะเอามาเปลี่ยนดินให้ก็เลยต้องอยู่นี่ก่อน ต้นมะกรูด อันนี้ก็ต้นมะกรูด10 กว่าปีแล้วเด้อต้นมะกรูดต้นนี้เปลี่ยนดินให้ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะคะ มะเขือ ตอแหลเด้อค่ะเด้อกำลังสิเป็นหน่วย อันนี้คือพริกขี้หนู อันนี้ก็พริก อันนี้พริกกินดาบ่รู้สิเป็นหน่วยบ่เด้อพี่น้อง อันนี้คือ ใบมะระต้นมะระเด้อค่ะ เอา โซโล โซโล โอ้ยไปก็ได้พี่น้องไปนำหาหมาก่อน
มันไม่อยู่เฉยๆพี่